สูงวัยโซไซตี้
บางคนเนาะซื้อเยอะนะคะ แบบบางครั้งเนี่ยซื้อแบบงวดชนงวดเนาะเขาเรียกกันเนาะแบบ แล้วก็บางที ไม่ใช่แค่เฉพาะหวยใต้ดินของรัฐบาลนะคะ มีทั้งหวยหุ้น หวยลาว หวยเวียดนาม หวยมาเลอะไรอีกนะคะ บางคนก็ซื้อตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีบ้าง บางคนนี่แบบ หวงเงินเนาะแบบว่า เงินที่ว่าจะเอามาซื้อค่ากับข้าวเนี่ยก็เอาหวงไว้เอาไปซื้อหวยอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ซื้อเยอะเยอะเกินนะคะ มีโครงการกิจกรรมตัวนี้เข้ามาเนี่ยผู้สูงอายุบางท่านก็ฉุกคิดเหมือนกันนะคะว่าพอเราสุ่มให้ดูเนาะให้ความรู้เกี่ยวกับการว่าการถูกหวยการถูก ลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยว่าถ้า2ตัวนี่1ใน100นะคะถ้า3ตัวก็1ในพันที่ผู้สูงอายุบางคนก็ฉุกคิด
จะตั้งปณิธานไว้จะไม่ซื้อ หวยตลอดชีวิตค่ะ แล้วก็พอดีทางคณะกรรมการ ก็บอกให้มีหวยมีบินมีอันนั้นให้ไปเนาะมีโพยให้ไปให้ว่านึกว่าวันนี้เราจะซื้อเลขอะไร แล้วก็เขียนเลขแล้วก็ เงินที่เราจะซื้อ แล้วก็เอาไปหยอดออมสินไว้ แล้วก็ทีนี้ก็ แม่ก็ งวดนี้ว่าจะซื้อเลขนี้ ก็เขียนแล้วก็เอาไปหยอดออมสินไว้ แล้วก็เขียนบ้างไม่เขียนบ้างบางทีก็ลืม
ค่ะทำต่อไปจนจะหมดแรงอะค่ะ <laughs> ก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่ได้ทำแล้วก็เห็นผลที่ได้รับมาตอบรับกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีทั้งความสุขเนาะความทุกข์อะไรด้วยอะค่ะ <laughs> มีทั้งรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกับ ผู้สูงอายุ ก็พูดได้นะคะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมกับโรงเรียนผู้สูงอายุด้วยนะคะว่าเป็นตัวจักรสำคัญในการทำงานคือถ้าไม่มีเขาเราก็อยู่ไม่ได้ถ้า อย่างว่าเราไปทำกิจกรรมกับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแต่ละโรงก็จะไม่เหมือนกันนะคะว่าแบบบางตำบลก็เป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันศุกร์ทุกวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยบางโรงก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีอะไรนะเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราร่วมทำร่วมกับมูลที่หยุดพนันเนาะเพราะว่าแต่ละปีเนี่ย พี่ป๊อปนะคะผู้เลขามูลที่เนี่ยก็จะเชิญคณะทำงานผู้ประสานงานแต่ละจังหวัดเนี่ย ไปร่วมทำกันว่าเอ๊ะปีนี้เราจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีกิจกรรมทำอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่านมาอย่างเขาก็จะมีเรื่องพี่เลี้ยงทางการเงิน อะไรนะรู้ทันหวย กบรอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่านมาเนาะก็มีหลายอย่างนะเรื่องหวยนะคือเรื่องของการลดพนันนะคะ
ก็ได้เงินมาประมาณ300กว่าบาท ก็ตอนที่คณะกรรมการไปที่โรงเรียนก็เอามาเปิดก็ดีใจเนาะ <laughs> ว่าเราจะเก็บถ้าเราซื้อมันก็หมดไปใช่ไหมคะเมื่อก่อนเนี่ยขายแล้วก็ บางทีกระดาษ A4 เนี่ยเขาให้มาเราขายได้งวดละ3 แผ่น4 แผ่นนี่นะคะไม่เคยมีคนถูกเลย ถึงเวลาเจ้ามือก็มาเอาตังไปมานึกเอ๊ะเราขายป่านนี้ยังไม่มีใครถูกแล้วเราจะไปซื้อ 2-3 เลขเนี่ยมัน ไม่มีโอกาสหรอก หมอต้องซื้อแล้วเจ้าหวย เขามาซื้อหวยทิพย์แล้วเขาก็เก็บสตังค์ใส่ออมสิน แล้วเหลือเขามาเปิดด้วยกันก็เอาเงินนั้นทำบุญให้กับเข้าในกลุ่มของผู้สูงอายุโรงเรียนมันก็อิ่มใจสุขใจค่ะ
ในนามของตัวแทนของสถาบันครอบครัวเข้มแข็งจังหวัดพะเยาเนาะ ก็ขอฝากถึงป้อแม่พี่น้องป้าอุ้ยแม่อุ้ยของเฮาเนาะที่ว่าในเรื่องการลดการซื้อหวยนะคะจากการที่ว่าเฮาซื้อกันเยอะๆอาจจะลดลงพ่องแล้วก็งดไปเลยนะเจ้าขอฝากถึงทุกท่านเจ้า
สูงวัยโซไซตี้